แม่นนี่มันลูกเขานี่แม่นบ่ มาถึงแล้วจ้าพี่น้อง ขับรถมา 100 กว่าโลจ้า ฮอดแล้วบัดนี้ เดี๋ยวสิไปส่งเพิ่นเข้าหอแล้ว ไปเส้นใดก็ลูก แม่ก็ลืมคาวเด้ ไปเส้นนี้เนาะ แล้วก็ลงไปเส้นนั้นแม่นบ่
แม่น หอ ไอ้อิหยังก็คณะไอ้ไปทาง
มาหลายรอบแล้วก็หลงคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าเข้ามาในนี่มันละหลายอัน หลายหม่องเลี้ยวแหม อ๋อ ตอนนั้นเฮามาทางพุ้นแม่นบ่หนู อ๋อ โอ้ย แม่ก็หลง โอ้ ต้นอันนี้คืองาม แต่ตอนนั้นเฮามาคือบ่มี เดี๋ยวจอดพุ้นดีกว่าลูก
นี่นะ
นี่แหม นี่แหม หม่องมุมนี่แหม จ้ามาเนี่ยมีรถมอไซค์มาหลาย นี่จอดนี่ เมื่อรถมาทางดากเฮาก็หลายคันอยู่ ถึงแล้ว เด็กน้อยนักเรียนกำลังพากันหลั่งเข้าหอจ้ะพี่น้อง ว่ามื้ออื่นเขาเจ้าสิเปิดเทอมแล้วจ้ะ ฮอดแล้วบัดนี้เฮาก็สิขนของลงจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มานำกันห้าชีวิต ตอนนี้ยายเอ๋ก็เข้ามาในบริเวณอันหอพักที่อันลูกสาวยายเอ๋มาอยู่แล้วเนาะจ้ะ อันนี้สิเป็นหอพักในของคณะพยาบาลจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นก็สิเปิดเทอมมื้อแรกจ้ะ ช่วงนี้เด็กน้อยก็พากันทยอยมาแล้วจ้ะ ทยอยกลับหอแล้ว ผู้ปกครองก็มาส่งแล้วจ้ะ พักหอในก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้อง ยายเอ๋ว่า อันมันจั่งปลอดภัยจากอันคนข้างนอกแหมพี่น้อง ยายเอ๋ว่าแหมจ้ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายมันก็ถูกกว่ากันจ้ะพี่น้อง หอพักในอยู่นี่เนาะ จ่าย 4,000 บาทต่อเทอมเลยจ้ะ ต่อปีเลยจ้ะพี่น้อง บ่แม่นต่อเทอม ยายเอ๋เว้าผิด ต่อปีจ้ะ 4,000 บาทต่อปี ถือว่าโอเคอยู่นะพี่น้อง อาจจะบ่สะดวกสบายตรงที่ว่าเฮาบ่ได้อยู่ผู้เดียวพี่น้อง ห้องหนึ่งก็อยู่ประมาณสามสี่คนจ้ะ แต่ก็ถือว่าโอเค <laughs> See you again tomorrow พะนะ <laughs> อุ้มยิ้มว่ะ ภาษาอังกฤษพู้นเด้ ทั้งลูกทั้งหลานจ้ะพี่น้อง พากันมาส่งพี่สาวเพิ่นมื้อนี้ <laughs> สิได้พ้อกันพุ้นละพี่น้อง ปิดเทอมใหญ่เดือนมีนาเมษาพุ้นละบาดนี้ อีก 3-4 เดือน ไปจ้ะพี่น้องเฮา กลับร้อยเอ็ดจ้า บัดนี้ขับรถกลับอีก ช่วงอันขับรถกลับจ้ะพี่น้อง ถนนเส้นนั้นอุบลไปยโสนะจ๊ะ ก็สิมีวัดพระใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ที่ยายเอ๋เคยเอาลงคลิปก่อนๆ แล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่ายายเอ๋ยังบ่ทันได้เคยมีโอกาสมาไหว้เนาะจ้ะ มากราบไหว้สักการะ ผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วล่ะพี่น้อง แต่ก็บ่มีโอกาสจักเทื่อ มื้อนี้เนาะจ้ะ ก็เลยพาลูกกับหลานแวะจ้ะ หลังจากไปส่งอีหล่าเข้าหอแล้ว มื้อนี้เลยถือโอกาสจ้ะพี่น้อง จ้ะ ถือโอกาสพาลูกพาหลานมาไหว้พระใหญ่แล้วก็ทำบุญจ้ะพี่น้อง ถือโอกาสทำบุญนำ บรรยากาศในนี่ร่มรื่นดีดีจ้ะ เบิ่งต้นไม้ใหญ่ อันนี้สิเป็นบริเวณรอบๆ เนาะจ้ะเนาะ ร่มรื่นดีคักจ้ะพี่น้อง เข้ามาในนี่บริเวณกว้างบักคักเลยจ้ะ ปกติยายเอ๋กับอันลูกก็พากันแต่ขี่รถผ่านเนาะพี่น้อง ก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ พุทธสถานคลองลาน 60 ปี อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีจ้า จ้าพี่น้อง ยายเอ๋ก็ผ่านไปผ่านมาตลอด แต่ก็บ่เคยได้เข้ามาไหว้ มื้อนี้ล่ะจ้ะ เป็นโอกาสดีแล้ว ยายเอ๋กับลูกกับหลานก็สิได้มาไหว้ละ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศจ้ะ เสียงรถวืดๆ อยู่นั่นคืออยู่ถนนใหญ่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็มีคนหลายอยู่จ้ะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ จ้ะ เดี๋ยวยายเอ๋พาพี่น้องเข้าไปไหว้พระข้างในจ้ะ เอาไปไหว้พระแล้วกับหลาน ยายเอ๋ก็สิไปไหว้พระคือกันจ้ะ มาเด้อพี่น้อง มาไหว้พระทำบุญนำกันจ้า ไหว้พระเสร็จแล้วก็ลงมาจ้ะพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยพากันถ่ายรูปกับอันพระใหญ่จ้ะ <laughs> บรรยากาศดีดีพี่น้อง บ่ฮ้อน บ่หนาว อากาศพอดีพอดี ต้นนั้นลีลาวดีเขาเจ้างามงามจ้ะ ไหว้พระเสร็จแล้วก็สิกลับบ้านเรา ปลายทางร้อยเอ็ดจ้ะพี่น้อง ให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยเด้อ เดินทางไปไสก็ให้ตลอดปลอดภัย ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า ไปจ้าพี่น้อง บัดนี้กลับบ้านร้อยเอ็ดเฮาจ้า ยายเอ๋ก็สิขับรถสาวเดียวเลยล่ะ บัดนี้ประมาณ 100 กว่าโลจ้าพี่น้อง ก็สิบ่ได้หยุดพักไสละจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ยายเอ๋ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า